แล้วผมสวัสดีท่านทุกท่านวันนี้ผมจะมาอีกครั้งกับเกมที่มีชื่อว่า Minecraft วันนี้อยู่กับแบบที่ชื่อว่า สกายวอ วันนี้ครับเรามาเล่นกันต่อนะผมใน part ที่ 3 กันแล้ว โอเคครับ ซึ่งตอนนี้ครับผมจะกลับไปที่บ้านแล้วไปเผาอาหารกันนะผม อย่าตกนะอย่าตกนะ ไอ้สัส ของหายไม่เป็นไร ชุดห้าม ขออนุญาตครับ ของหายไม่เป็นไร ชุดห้าม ของหายไม่เป็นไรเฉยๆชุดห้าม เดี๋ยวพี่แอคทำใหม่ได้ ของหายไม่เป็นไร แต่ชุดนี่ห้าม ทำ pickaxe เพชรใช่ไหมน่ะ แล้วก็ต้องการหนังวัว เสียวอ่ะ วัวตรงนี้แล้วกัน วัว pickaxe เหล็ก ก็จะมีเหล็กในกล่อง จำได้ว่ามีถังด้วยนะ มีขั้นไม่มากเท่าไหร่ ดาบเพชรอย่างเงี้ยที่ขุดอย่างเงี้ย มีที่ขุดหินข้างล่างนะ บอกเพชร ขาดเพชร บอกเพชร อ๋อขาดไม้โอเค โอเคครับ โอเค เกือบแล้วนะครับโอเค ถามทำไมชื่อไม่มีครับผมลบชื่อทิ้งครับ ยัดแน่ ขออนุญาตนะผม มาเป็นดงจริงกับเรื่องนี้ มันจะเริ่มเสกใหม่จริงครับเรื่องนี้ ไม่ได้ครับแย่ละ วัวโง่เมื่อกี้ เราพลาดลืมกดชิปไปได้ไงเมื่อกี้เสียสลังเลย เสียชุดเพชรไปแล้ว สาวมันนั่งตั้งใจทำนะ โอเค น่าจะมี pickaxe อยู่นะ เพชร pickaxe ทำได้ อุปกรณ์ได้ใหม่หมดละ โอเคครับแล้วก็ขอบคุณมากสำหรับคุณดิวนะผมที่มันบอกว่าประตูนรกอ่ะมันไม่ใช้บล็อกแค่12อันเขาใช้14อันนะผมขอบคุณคุณดิวมากผม เป็นผมครับดิวแอนด์ที่ channel ผมติดตาม channel ของเขาด้วยนะครับผม เป็น channel ที่ cast เกมผมที่ cast แล้วก็มีคราฟวอลนะผม โอเคครับโปรโมท channel เขาหน่อย อนาคตเป็นผู้สนับสนุนของเราครับ <laughs> ไม่ใช่ละไปละ เกือบแล้วไงครับ แต่ละ part นี้ท่านผู้ชมที่จะติดตามชม <laughs> เสียวสันหลังมาก เดี๋ยวทำ pickaxe เพชรแล้วมาขุดต่อ แต่พวกของนี่ก็หายไปสมควรนะเดี๋ยวค่อยขุดใหม่ได้แต่พวกของเพชรนี่เอาคืนมา แล้วก็พวกเนื้อวัวด้วย แล้วเรื่องทานนะ เราเอาโค ทานเรียบร้อยแล้วเอาไปหมดเลย เราเก็บของไม่จำเป็นไว้แถวนี้ใช่ปะ นั่นไงทานไม่เหลือสักอัน ไม่เป็นไรเอามาเผาก่อนก็ได้ มาเผาไปทานก่อน ทำเพิ่ม แท่งไม้ ที่ขุด pickaxe เรามาขุดกันต่ออีก2บล็อกนะผม ไปฆ่าพวกนี้ก่อนดีกว่า พาไปฆ่ากันก่อนนะ มันพวกนี้ครับผมมันจะเป็นเนื้ออันโอชาให้ผมครับ เนื้อ มันเป็นเนื้อคู่ควรหรือเปล่าเนื้อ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  ความวัวมีแล้วไม่ต้องกลัว แล้วจะถามว่าทำไมชุดเพชรยังอยู่นะผมก็เพราะว่าเวลาเกมโหมดนะผมจะชุดเพชรจะไม่หายเยอะนะผมโอเค เอาเนื้อมา เนื้อเนื้อเนื้อ เนื้อเนื้อเนื้อน้องเคยเห็นเนื้อหรือเปล่าเนื้อมันคืออยู่ในตัวไอ้เจ้าวัวตัวน้อยน้อย เรียบร้อยครับได้เนื้อมันแล้วครับผม สุดท้ายเอาเนื้อไปเผานะผม เหลือหลอดเดียว <gasps> เพราะการตรวจโลกนี่เอง เอาไปเลยโอ้ย เสียง spider เสียงเจ้าแมงมุม ไม่จริง แกก็มาน่าโศกเศร้าที่ไม่เคย แต่พี่อันนี้ โอ้น่าคุณนะครับผมไอพวกตอนที่แบบอยู่ในกล่องไม่ได้ เอาไปหมดไม่ต้องถามมันนะครับโอ้ย เฮ้ย อย่างนี้ก็ดีดีครับแต่ต้องรีบไปเอาละ ความหิวมันก็จะไม่ลด ไปเลยเเร็วมาก ขอบอก เร็วมาก เร็วเหลือเกิน เร็วเร็วมากเลย เร็วมากเลย ดีกว่าตกตายรอบแล้วกันนะ อย่าพูดมาก ดีไปตกตายรอบ ไปลง ลง น้ำมันอยู่ใช่ไหม ลงไปที่น้ำนั่นเลยอ้าวลงมาสิ เฮ้ยไม่ยอมลง เอาดิบลงไปอย่าให้ผมขึ้นขึ้นขึ้น เวลได้ไปให้เอ๊ะเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ โอเคนะครับผม แล้วก็ครับผมเสร็จแล้ว ตอนนี้นะผมเราก็จะมาทำเนื้อ อันแสนอร่อย เต็มเลย เก็บฐานนี้ ไว้ในกล่องก่อน โอเคใส่ชุดต่อ เมื่อกี้ทำนะ จะเอา pickaxe ไปขุดในอันนี้มา2 อันแล้วไปทำประตูนรก ครับเรื่อง ไปเราต้องไปก่อได้แล้วครับผมก่อที่ผมมันไม่มีอะไรครับ เราจะทำ charcoal กัน เราไปทำที่จุดไฟแล้วเราก็ทำประตูนรก อย่างแรก สร้างประตูนรกกันก่อน เป็นอัน steel ยังไม่มีนะผมคือที่จุดไฟนะผม สี่อันใช่ไหมครับ1 2 3 4อย่างนี้ไหมครับ 1 2 3 5ต่อไปตรงนี้จะเป็น5บล็อก 1 2 3 4 5โอเคถูกแล้วอันนี้ก็5บล็อก 1สรุปง่ายอ่ะนี่ เฮ้ยมันยังขาดเหลือตรงไหนเนี่ย1 2โอ้ยโส โอ้โหลืมมาได้ไงเนี่ยผิดแล้ว ต้องทำอีกชั้นนึง Pickaxe เพชรมิวทำอย่างนี้ผม อุ้ยมันใช่ไหมเนี่ย แค่เรื่องมันเอา pickaxe เพชรมาเสีย คุณค่าทางโภชนาการ อาหารใช่ไหมเนี่ยโภชนาการ ครบ นี่ครับเพราะนั้นแหละ ไม่ต้องถามว่าทำไมผมไม่ทำที่ตัดไม้นะผมมันเปลืองทรัพยากร นี่ครับ ไปกรอบ flint and steel ไว้ทำกัน อย่างแรกผมมีอาหารไว้นะ <gasps> ตกใจไปได้ไงเนี่ย ผมนี่จะบ้าตายก็กรอบ flint and steel Flint and steel ใช้อะไรขุด ใช้พลั่วใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะ ไปลุยกันเลย พั่ว เราจะไปกันเขียวตัวคลิปก่อน เราจะเดินไปจะช้าแต่มีพลัง บล็อกพอต่อขึ้นอยู่
อะไรวะ
บล็อกกันจะพอต่อขึ้นอยู่นะครับ ถึงไม่พอขุดเอาเลย โอ้โห ลาวา
เดี๋ยวตูดให้
ลาวา เงียบดิ ลาวา นี่ไงที่เราทำไว้ อย่างแรกครับ เอามาเลย เจ้านี่ ยา อุ้ย แอะ ยานะ กากา ออกมาเพื่อที่สติล แต่ก่อนไปเลยวะผมไม่เป็นไรวะแบบอยู่ดีแต่ก่อนเราจะก่อน เดี๋ยว จะ flint and steel แล้ว ฮะ มีม้าด้วย เดี๋ยวเขาโดนแน่ เฮ้ยไม้มันได้ไงวะ เอาไม้ให้ผมเลย เขาไม่ได้เอาไม้ให้ผมหรอก ไม้มันเหมือนเป็น เราบอกให้เราเห็นเฉยไป เวลากลับบ้านแล้ว กลับบ้านเรารักรออยู่ ขึ้นข้างบนนะครับ ขึ้นไปโดยกราฟโอ้โหแม่งเยอะเกิน สักพักถ้ามีคนแบบคอมเมนต์มานะว่า การสโตนอย่างนี้เอาการสโตนไปต่อบล็อกเลยรู้นะครับ ว่าการสโตนมันทำอะไรได้ แปะแอะฮะ ตักลอกตักลอกตักลอก เป็นหนุกเลย สโตนไม่ต้องการแกตกมาซะ ขอละเผื่อมันจำเป็น จะไม่เลิกอีก ผมนี่นะยังไม่เลิก เฮ้ยเฮ้ยจะดึกจะมืดแล้ว มันไม่เอาขนแกะมาทำมาเนี่ย ฉลาดหรืออะไรเนี่ย เมื่อกี้ก็เดินผ่านขนแกะอยู่แล้ว มี skeleton ซอมบี้ creeper มาสารพัดแน่นอน ไปให้ถึงเร็วๆก่อนที่มันจะมืด แล้วปิดประตูห้ามประตูเลยเข้า เราต้องไปขุดแร่กันต่อครับ ปิดประตูบ้านไปด้วยเดี๋ยวมีตัวอะไรเข้า เร็วๆมืดแล้วมืดแล้ว มันจะมีเกิดแน่นอนเลย ไปเตาคานได้ไงเนี่ย จบ เดี๋ยวมันเกิดอีก แล้วไม่รู้ทำอะไรครับถ้ามันจะเกิด ถ้ามันเกิดได้ให้รู้ไปถ้ามันยังมีเจ้าหนี้อยู่ ถ้ายังมีเจ้าหนี้อยู่มันเกิดได้ให้รู้ไป ให้รู้กันไปครับถ้ามันเกิดยังมีท้ออยู่มันเกิดได้ เดี๋ยว ยังจะเกิดอีกไหม เหล่ามอนทั้งหลาย ลาปีดยังจะเกิดอีกไหมเหล่ามอนทั้งหลาย เกิดได้นะไม่ว่า ถ้าปักทอขนาดนี้ยังเกิดนะ เมื่อกี้พอดีพี่แอคใกล้พังนี่พี่แอคเหลี่ยมจนได้ อู้เจอทองด้วย ถ้ามีแอปเปิลแล้วก็ ทองของเราก็ใช้ประโยชน์ได้ทำเป็นแอปเปิลทอง โอ้เจอ